งานชิ้นนี้เป็นงานพิเศษที่พวกเราไม่ค่อยได้ทำบ่อยนะครับ สีฟ้าที่เราเลือกใช้เป็นพลอยเม็ดกลางนี่เป็น turquoise นะครับ แต่ว่าพลอยเม็ดนี้เป็น turquoise เหมืองโบราณเหมืองพิเศษของอาริโซนา ชื่อเหมืองเขาชื่อว่า Kingman นะครับ เป็นเหมือง Kingman เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกกันว่า Kingman Turquoise นะครับ ลักษณะของ Kingman Turquoise จะมีไพไลท์ขึ้นอยู่ที่เนื้อของ turquoise ที่เป็นสีเกล็ดสีทองนี่ไหมครับ แล้วก็ด้านใต้ท้องเนี่ยเห็นไหมครับเขาก็จะเป็นแร่ไพไลท์และเนื้อเขาจะเป็นสีฟ้าลักษณะแบบนี้นะครับ เขาจะมีความคล้ายกับเหมือง Sleeping Beauty แต่ว่าเหมืองของ Kingman เนี่ยสีเขาจะเป็นสีฟ้าที่เข้มกว่าที่ Sleeping Beauty เหมืองอาริโซนาเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยได้นำ turquoise Kingman เนี่ยมาดีไซน์เป็นรูปลักษณ์เป็นแหวนพันตำลึง แล้วก็บ่าเป็นเพชร เพื่อจะให้สีขาวเนี่ยเข้ารับกับสีฟ้าด้านบนนะครับ เราไม่ได้ทำกันบ่อยๆนะครับแหวน turquoise เม็ดนี้คลาสสิกมากๆ เป็นแม่ถ้าใส่กับเสื้อขาวกางเกงยีนนี่นะครับแจ่มเลยนะเป็นพลอยนำโชคของคนชาวเผ่าอินเดียนแดงนะครับเขาถือว่าการมี turquoise ออกไปล่าสัตว์เนี่ยจะช่วยป้องกันอันตรายนะฮะแล้วก็ถ้าบ้านเราก็จะเรียก turquoise ว่าพลอยไข่นกกระเวก เนื่องจากว่าไข่นกกระเวกเนี่ยเขามีสีฟ้าแล้วก็จะมีลายๆแบบคล้ายๆ turquoise นะครับ ไข่นกกระเวกก็จะถือว่าเป็นไข่นกที่มีลักษณะพิเศษก็คือขนของนกกระเวกเวลาร่วงลงมาเนี่ยจะกลายเป็นทองคำเพราะฉะนั้นใครที่มีไข่นกกระเวกอยู่ก็เสมือนกับว่ามีทองคำเนี่ยสามารถเพิ่มพูนได้อยู่ในบ้านนั่นเองนะครับ จึงเป็นความมงคลของบ้านเรานะครับ สอบถามพวกเราได้ใน LINE แอดนะครับ ขอบพระคุณกับทุกๆกำลังใจที่มีให้กับพวกเราเสมอมานะครับ ขอบพระคุณจากใจครับ สวัสดีครับ